ລານມັນເຂົາເຈົ້າເຂົາເຈົ້າຈະຊອຍມາຕາກຢູ່ນີ້ຂາຍແຫ້ງຈະໄດ້ລາคาดี ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ອ່າ ທຸກທຸກຄົນເນາະ ຢູ່ກັບຊ່ອງວິຖີຄົນລາວທຸກຄົນ ມື້ນີ້ບ່າວຄິງພາທຸກຄົນເດີນທາງມາບ້ານນາລວມ ເມືອງໄຊຍະບູລີທຸກຄົນ ເປັນບ້ານໜຶ່ງທີ່ເປັນບ້ານໃນຊົນນະບົດເນາະ ຊຶ່ງມື້ນີ້ບ່າວຄິງຈະມາຖ່າຍໂຕຂອງໝູ່ບ້ານນາລວມແຫ່ງນີ້ໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງເນາະ ຕົວນີ້ມັນທາງເຂົ້າບ້ານເລີຍເນາະ ທາງເຂົ້າບ້ານເນາະ ແລ້ວກໍວິວທຸກຄົນ ວິວພູຜາທີ່ຍັງງາມຢູ່ເລີຍເນາະ ມີກາງນາ ເວລານີ້ເນາະ ມາທາງເບື້ອງຂວາ ຕົວນີ້ກໍຈະເປັນກາງນາທຸກຄົນ ສຳລັบเราจะขี่รถเข้าไปในตัวบ้านไปชมบรรยากาศของตัวบ้านพร้อมๆกัน บ้านนาบวมแห่งนี้ถือว่าຊົນເຜົ່າກຶມຸກວມເອົາ ແປດສິບເປີເຊັນ ທຸກຄົນ ຈະມີຊົນເຜົ່າລາວລຸ່ມກັບມົ້ງຢູ່ນຳເນາະ ບ້ານເຮືອນກໍຈະປະມານນີ້ ສ່ວນຫຼາຍເຂົາເຈົ້າດຽວນີ້ກຳລັງພາກັນປູກມັນຕົ້ນເນາະ ຫຼືວ່າມັນສຳປະຫຼັງນີ້ແຫຼະ ກຳລັງຮິດກັນທົ່ວບ້ານທົ່ວເມືອງເລີຍເນາະ ນີ້ໂດຍສັງເກດຈະເຫັນລຳມັນຕົ້ນຢູ່ໜ້າບ້ານເນາະ ແລ້ວກໍຕົວນີ້ຈະເປັນລານ ລານຕາກມັນ ລານຕາກມັນຕົ້ນເນາະ ຕາກມັນຕົ້ນ ຮູ້ສຶກວ່າຊິມີງານເດ້ທຸກຄົນ ໜ້າຈະເປັນງານ ງານບຸນເນາະ ຈັດຢູ່ເຮືອນເນາະ ບ້ານເຮືອນກໍຈະປະມານນີ້ທຸກຄົນ ພໍດີມາເຈີສາວນ້ອຍ ເພິ່ນກ້ອມນ້ອງນອນທຸກຄົນ ນີ້ບ່າວຄິງນັ່ງຢູ່ກັບນ້ອງກອນ ຢູ່ທີ່ບ້ານນາບວມທຸກຄົນ ພໍດີຜ່ານມາທາງນີ້ ມາຖ່າຍບັນຍາກາດຂອງຕົວບ້ານນາລວມແຫ່ງນີ້ເນາະ ກໍເລີຍມາເຈີນ້ອງສາວເພິ່ນເອົານ້ອງອ່າກ້ວຍອູ້ວິທີແບບດັ້งเดิมทุกคน ก็เลยมาสัมภาษณ์น้องอยู่ບ່ອນນີ້ທຸກຄົນ ສະບາຍດີນ້ອງສາວ
ສະບາຍດີ
ຊື່ຫຍັງນ້ອງຊື່ຫຍັງ
ຊື່ກອນ
ຊື່ກອນ
ໂດຍ
ຊື່ກອນອ່ານ້ອງກອນຢູ່ບ້ານນາຫຼວມ
ໂດຍ
ອາຍຸຈັກປີແລ້ວເນາະ
ອາຍຸສິບສາມ
ອາຍຸສິບສາมปีອ່າຮຽນຢູ່ຫ້ອງ
ມສອງ
ມສອງ ໂອ້ອ່າບ່າວຄິງເຊື່ອວ່າອີກຕື່ມຫ້າປີນ້ອງກອນຈະເປັນສາວຜູ້ງາມເລີຍທຸກຄົນເນາະ ອ່ານ້ອງກອນເປັນອ່າສາວອັນເປັນຄົນເຜົ່າອັນກຶມຸບໍ່ຄົນເຜົ່າ ລາວບໍ່
ບໍ່ ເຜົ່າລາວລຸ່ມ
ເຜົ່າລາວລຸ່ມເນາະ
ໂດຍ
ອ່າກ່ອນນ້ອງກອນເປັນເຜົ່າລາວລຸ່ມ ເປັນລູກສາວຫຼ້າບໍ່
ສາວກົກ
ລູກສາວກົກ ໂອ້ມີນ້ອງນຳກັນຜູ້ໜຶ່ງນີ້
ໂດຍ
ເປັນເປັນລູກສາວກົກເນາະທຸกคนเนาะ ອ່າຕອນນີ້ສິບສາມປີຢູ່ຫ້ອງ ມສອງ ອ່າເພິ່ນຄຳຮູ້ທຸกคน เอาน้องซอยแม่ ອ່ານີ້ກວຍອູ້ ຮັບດົນແລ້ວບໍ່ນ້ອງ
ໂດຍ
<laughs> ໂອ້ແບບນີ້ເລີຍເນາະ ຮັບດີຢູ່ແນວນີ້ເນາະ <laughs> ຜູ້ຄົນຢູ່ບ້ານແຫ່ງນີ້ຖືວ່າມື້ນີ້ເປັນມື້ວັນເສົາທຸกຄົນ ວັນເສົາທີ່ ยี่สิบสาม ເອົາບໍ່ແມ່ນຂໍໂທດ ວັນເສົາທີ່ สิบสอง สิบสอง เดือนหนึ่ง คือว่าผู้คนอยู่บ้านนี่ก็ส่วนหลายจะไป งัดมันต้น งัดมันต้นไป สวนไปปลูกมันไปงัดมันเนาะ พอดีฝนตกทุกคนเบาคิงก็เลยมาหลบฝนกับน้องพร แล้วก็เดี๋ยวสิเดินทางต่อเนาะไปเอาไปสัมผัส เอาไปเบิ้ง อ่า บรรยากาศในบ้านแล้วก็บรรยากาศสองฝั่งทางอยู่ในตัวบ้านนารวมแห่งนี้ทุกคน คิงเดินทางมาแล้วพอดีเอาคิงเดินทางมาแล้วพอดีฝนตกทุกคนก็เลย เนี่ยบรรยากาศเนาะ <coughs> เขาเจ้าตากมันเนี่ย ตากมันแต่บ่ฮู้ว่ามันมันย่อยนะย่อยค่อยทุกคน มันจะเป็นลานมันเขาเจ้าเขาเจ้าจะซอยมาตากอยู่นี้ ค่ายแห้งจะได้ราคาดีเนาะเพราะว่า อ่าตัวดิบนี่จะได้ราคาถูกกว่า ค่ายเป็นหัวน่ะมาซอยแห้งซึ่งเราจะได้ราคาแพงกว่า สังเกต แต่ละบ้านแต่ละเฮือนก็จะมี ตากมันอยู่หน้าบ้านทุกคน ถือว่าบ้านนารวมแห่งนี้ ถือว่าเจริญเลยทุกคนเนาะเจริญย้อน คนจีนนั่นแหละเนาะคนจีนเพิ่นมาสัมปทานเช่าดิน หนึ่งเราปลูก มักหมู ปลูกมักหมูปลูกมักกล้วย อ่า ประสุนบ้านนาทางบ้านปักบ้านนารวมแห่งนี้ก็เลยก็ มา ต่อไปนี้จะเป็นบ้านนารวมทุกคนบ้านต่อกันเนาะ ตัวนี้จะเป็นส่วนมันล่ะทุกคน ส่วนมัน ส่วนมันต้นเนาะเขาจะเอาเสียบแล้วอะไรเนี่ย ฤดูกาลมากเนาะ วันที่สิบสองเดือนหนึ่งสองพัน ยี่สิบสี่ อ่า นี่เนาะจะเป็นบ้านนารวมที่เบาคิงได้เอามาฝากทุกคนเนาะ ก็อีจบคลิปประมาณนี้ทุกคนมันก็บ่ได้ เบาคิงถ้าขี่รถตามทางมาแล้วก็ถ่ายเป็นจุดเป็นจุดมาเนาะบ่ได้เข้าไปในตัวบ้านที่จริงตัวบ้านมันก็กว้างนั่นแหละเนาะตัวบ้านก็กว้างเนาะ อ่าแต่เบาคิงก็ขี่รถกลางทางไปย้อนว่าเส้นทางมันก็ไกลได้เพราะว่ามันเป็นจุดผ่านทางที่เบาคิงต้องไปทางนี้เนาะ มาอยู่ที่บ้านปากทังเมืองไชยบุรีเนาะมื้อนี้เป็นวันที่ สิบสอง เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบสี่อ่าเป็นมื้อวันเสาร์ทุกคน จะพาทุกคนมาขี่รถเลาะเบิ่งบรรยากาศของหมู่บ้านในชนบทเนาะโดยเฉพาะมื้อนี้แม่นเบาคิงจะมาอยู่ที่บ้านปากทัง เฮาไปเบิ่ง ตัวหมู่บ้านนำกันว่าเป็นอะไรเนาะปีสองพันยี่สิบสี่เนาะเดือนหนึ่งวันที่สิบสอง อ่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพักมื้อผ่อนเนาะ หลายๆคนก็สิไปหัวไปสวนอ่า ไปตามเฮ็ดถ่ายทอดวิถีเนาะทุกคนเนาะ นี่จะเป็นบ้านปากทังเนาะ คือว่าฝนนี่เริ่มย่อยทุกคนเนาะมื้อนี้พิเศษเลยฝนย่อยอากาศเปลี่ยน คือว่าบ้านปากทังแห่งนี้มี มีปั๊มน้ำมันนะทุกคน เนาะ ปั๊มน้ำมัน เอ่อคนทั้งหมู่บ้านเนี่ยก็จะมาเติมน้ำมันอยู่บนนี้แหละเนาะ นี่ก็จะเป็นลานมันเขาเจ้าลานมันต้น โอเคนะผู้ชมเนาะตอนนี้เบาคิงพักผ่อนอยู่นี้แล้วก็แดดเริ่มออกแล้วเดี๋ยว เบาคิงซีข้อจบคลิปนี้ก่อนทุกคนขอบใจสำหรับทุกคนที่เขามารับชมคลิปนี้เนาะมาให้กำลังใจมาคอมเมนต์เบาคิงเนาะอ่าขอบใจขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขทุกคน เดี๋ยวเบาคิงจบคลิปนี้อ่าให้เสื้อเบาคิงแห้งแล้วเบาคิงสิเดินทางไป ตัวงานของงานนอดไปเจ้าหรือว่างานกินเจียงไปถ่ายทอดวิธีให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะโอเคเจอกันอยู่หุ่นเลยไป